ละกอนะมีส้มกล้วยนะ <laughs> มีส้มกับกล้วยนะนี่ <laughs> นี่กล้วยกล้วยส้ม เราก็เอามาเต็มถาดเลยกล้วย กล้วยนี่เยอะมากเลยน้องเอสตรงนู้นอีกประมาณ4หวี5หวีนะหวีใหญ่ๆ นี่ เดี๋ยวไปเอาให้ดู เอาให้ดูดีกว่า ไปตัดมาจากสวน ตัดมาจากสวน เยอะมาก เดี๋ยวหยิบกล้วยให้เพื่อนดูก่อน เผื่อน้องเอสจะบอกว่า น้องเอส พี่เก๋ส่งมาให้เอสดิ ขายนะน้องเอสนี่ <laughs> ขายนะ ขายนะน้องเอสนี่ กล้วยกล้วยครับ กล้วย สุกแล้วก็มีนะนี่ใบนี้สุกแล้วเนี่ยเห็นไหมข้างนี้สุกแล้ว ใครจะกินกล้วยก็มานะ กล้วยก็มีนะ วันนี้ขายกล้วยนะ ไปตัดมาจากสวน เดี๋ยววางตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะโดน ของเยอะไปมันจะร่วงแล้ว หลายอย่าง โคลี่เอากล้วยไหมคะ banana banana โคลี่เซนเดอร์ Give banana เดี๋ยวได้กินต่อเนี่ยอันนี้ นี่โดนฉกไปแล้วสามลูก เหลือสุกมันสุกไงเขาก็เลยเอาไปกิน กล้วยนะคะ กล้วย อุ้ย หยุดคุยพักหายใจ <laughs> กินต่อกินต่อ น้องเอสจะกินส้มก็มานะคะ ส้มก็มีกล้วยลูกงาม ใช่ อันนี้หวีนี้ค่อยดีหน่อย ลูกใหญ่หน่อย ก่อนเนี้ยหวีมันไม่ค่อยลูกไม่ค่อยใหญ่ แต่อันนี้ก็ไม่ใหญ่มากนะ แต่ว่ากำ พอดีอ่ะ ลูกกำลังดี มาค่ะ มากินต่อนะคะ น้องเอส <laughs> น้องเอสจะกินส้มเลยไปเอาส้มมาให้น้องเอส นี่ เมื่อกี้พักมันเผ็ดไงพักเหนื่อย <laughs> พักเหนื่อยเผ็ด โอเค เวลาลืมดูไง โอเคอยู่กำลังได้อยู่ ยังไม่เยอะ ยังพอไหวอยู่ ท่านหมื่นมาแล้วใช่ไหมท่านหมื่นทำไมวันนี้ท่านหมื่นมาเร็วหรือว่าพี่ขึ้นช้า นี่นะคะ ซุปมะเขือยาวข้าวเหนียวนะคะข้าวปุ้นข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ซุปมะเขือยาว มาค่ะมากินด้วยกันนะคะโคลี่เซนเดอร์คุณพึ่งสวัสดีค่ะโคลี่ไปหรือยังโนสไอสตาโนสวัสดีค่ะคุณสตาโนนะคะ ขยันประหยัดซื่อสัตย์พัฒนาเพิ่มคุณค่าให้ชีวิตขอบคุณนะคะคุณสตาโน มาค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ อร่อย สั่งส้มตำเหรอ สั่งส้มตำบ้านยายเล็กเลยยายเล็กชอบส้มตำอร่อย อันนี้เราก็ กินไปด้วยแล้วก็ปอกไปด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา Thank you.